อยากให้พี่แจ้อธิบายลักษณะ เพราะว่าถือว่าน่าจะเป็นตะกรุดที่แพงที่สุด
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันดับหนึ่งเลยครับ
ณตอนนี้เลยไหมฮะ ถูกไหมฮะ ตะกรุดอันดับหนึ่งก็คือมหาโสฬสมงคล
มหาสุรมงคลนะครับ
ของวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ต้องมีลักษณะยังไงถึงจะเป็นของแท้ถึงเป็นของหลวงปู่เอี่ยม
การ ครับ ตะกรุดแผ่นเนี่ยเขาจะลงหน้าหลัง
ครับ
ลงโสฬสมงคลด้านหนึ่งไตรสรณคมด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ม้วนจาน
ครับ ครับ
ยาวประมาณ3นิ้วถึง3นิ้วถึง4นิ้วครึ่งนะครับแล้วแต่ท่านจะวัดตัดนะครับแต่ทีเนี้ย
ครับ
ลักษณะการดูเนี่ยต้องเทียบบอกว่าอายุท่านน่ะร้อยเกือบร้อยปีนะครับนะเลทบวกลบนะครับ
ครับ
ลักพวกนี้ จะมีโอกาสที่ล่อนหมดแล้วนะครับมีทั้งล่อนมั่งแล้วสมบูรณ์มั่งนะครับต้องมีความแห้งความเก่าแตก
ครับ
ล่อน
ครับ
นะครับแดงเป็นธรรมดา
ครับ
ต้องดูเรื่องสีผง ด้วยดูปัจจัยของเชือกด้วยนะครับการม้วนส่วนใหญ่จะนิยมเลือกการดูม้วน
ครับ
6-7 รอบ ทองแดงนะครับม้วนหนึ่ง
ครับผม
6-7 รอบถ้า 4-5 รอบอาจจะเป็นปุกลิ่น
ครับ
นะครับ 4-5 รอบอาจจะมีนะครับแต่น้อยมากนะครับเพราะว่าการตัดแผ่นใหญ่การลงคาถาสองฝั่งเนี่ยค่อนข้างจะใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
นะครับก็เลยต้องม้วนอาจประมาณ
ครับ
6-7 รอบนะครับที่ผมดูมานะครับ